ต่อไป ตามทาง
รอบเดียวหรือเปล่าให้ร้องรอบเดียวหรือว่าร้องวน
แล้วก็ เข้านี่เลยครับจบเลยครับ
แล้วจบเลยเหรอ
ใช่ครับคงไม่ครบ
คงไม่ครบ
ครับ
เอ่อไอตรงคำว่าตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปต้องไปเอากระเป๋าละแล้วก็เดิน
อ๋อคือ
ตื่นขึ้นมาแล้วเดินกลับคืนตื่นขึ้นมาตามทาง
หนึ่งสองสาม สามสี่คน
เออ
ครับ
ได้พอตรงเนี้ยประโยคสุดท้ายคือหนูต้องไปละพอเสร็จเดินขึ้นมาแล้วเดินตามทางแล้วก็เดินออกไปเต๋าไปไหนอ่ะฟึบ นี้เลย อ่ะลองลอง mark ของตัวเองว่าเอ่อท่อนไหนเราจะอยู่กับใครท่อนไหน
เพื่อนนี่จะนอนใช่ไหมครับนอนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราก็ไปนั่งเราก็ร้อง
ใช่
กระเป๋านี่อยู่ตรงไหนครับกระเป๋ามันจะอยู่
เหมือนกับเหมือนอันนี้ไม่ครูไม่แน่ใจนะนะมันเหมือนกับน่าจะลากมาแล้ว
อ๋อลากมาแล้ว
ลากมาแล้วแล้ว พอดีเห็นเพื่อนอยู่เหมือนกับ เราจะออกประตูเนี้ยแต่เผอิญเพื่อนอยู่ดีๆมานั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ ไม่รู้จะทำไงก็เลยอ่ะลองอันนี้มั้ง อ่ะ
ทุนนวด พักตรงนี้ ดีกว่า
เพื่อการพัฒนา acting ก็ดีร้องเพลงก็ดี